สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ หกสิบหก แล้วนะครับ ที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน วันนี้ก็จะทำในส่วนของการ pass parameter นะครับ หลังจากที่มีการใส่ข้อมูลของลูกค้าไปแล้วเนี่ย เราจะมีการเซฟข้อมูลของลูกค้าเก็บไว้ แล้วก็ไปที่หน้าสั่งออเดอร์นะครับ หรือ make order นะครับ ตรงนี้ต้อง pass parameter ที่เป็น table number แล้วก็ order number เข้าไปนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ตัว global variable นะครับ ที่เราเคยเรียนไว้นานมาแล้วนะครับ โดยตรงนี้เรียกคอนเซปต์ว่าเป็น singleton code pattern นะครับ เป็น singleton class นะครับ เนื้อหาวันนี้ก็จะรีวิวในส่วนของ use case แล้วก็ ยู ไอ design นะครับ แล้วก็ coding concept แล้วก็มาโค้ดด้วยกันนะครับ Key knowledge วันนี้เรื่องเดียวเลยนะครับ การ pass parameter โดยใช้ตัว share global variable นะครับ วันนี้ก็จะทำในส่วนของ อี พี ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ หลังจากที่ fill customer info เข้าไปนะครับ มันก็จะวิ่งไปหน้า make order นะครับ ตรงนี้เลยต้องมีการ pass parameter นะครับ แต่เนื่องจากว่าตัว order number แล้วก็ table number เนี่ยใช้หลายหน้านะครับ เราเลยเก็บไว้ใน global variable นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของที่เป็น ยู ไอ ก็จากหน้านี้นะครับ ที่เราดีไซน์ไว้นะครับ พอหลังจากที่เซฟแล้วเนี่ยก็จะวิ่งไปที่หน้านี้โดย pass parameter ที่เป็น table number order number เข้ามานะครับ โดย share variable เนี่ยเราก็จะมีตัวสองตัวนี้เหมือนกันนะครับ ครับ คอนเซปต์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่มีการกด next ปุ๊บเนี่ยจะ save data เข้า database นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการเก็บ Data เข้าไปใน global variable นะครับ แล้วก็พอเปิดหน้านี้ขึ้นมา navigate มาปุ๊บก็ดึงค่าจาก global variable นะครับ จริงๆ หน้าอื่นก็สามารถดึงจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นตัวแปรที่ใช้ได้ทั้งตัวทั้งแอปเลยนะครับ ของคนคนนั้นนะครับ ครับ มาเริ่ม coding กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ copy โค้ดในส่วนของ อี พี หกสิบสาม แล้วก็ เจ็ดสิบห้า มานะครับ ก็มาที่ในส่วนของสกรีนนะครับ อี พี หกสิบสาม นะครับ แล้วก็ อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ ตรง อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า เป็น อี พี ที่ เจ็ดหกหนึ่ง A page นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง B page นะครับ ตรง เจ็ดหกหนึ่ง A page นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้ Ctrl C Ctrl H Ctrl V เป็น เจ็ดหกหนึ่ง A page นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เจ็ดหก เจ็ดสามหนึ่ง นะครับ เจ็ดหกหนึ่ง B page นะครับ ตรงเมนนะครับ จะทำปุ่มนี้เข้าไปนะครับ ไปที่ เจ็ดหกหนึ่ง A เดี๋ยวก็พอแล้วครับ เจ็ดหกหนึ่ง A นะครับ หน้าที่ Fill Customer Info นะครับ Pass จริงๆการ pass parameter มีหลายวิธีนะครับ แต่ตรงนี้ผมไอ้ตอกตัวแปรนี่ใช้บ่อยนะครับ ก็เลยทำเป็น global variable เลยนะครับ order number แล้วก็ table number fix นะครับ import นะครับ เดี๋ยวไปข้างบนแก้เป็น reference path นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรามาเล่นในส่วนที่เป็น global variable นะครับ จะอยู่ในตรงนี้นะครับ singleton global app data นะครับ ซึ่งสังเกตว่าเราเคยสร้างไว้แล้วนะครับ order number แล้วก็ table number นะครับ ซึ่งวิธีการใช้เขาบอกว่าให้ import ตัวไฟล์นี้เข้าไปนะครับ เวลาอ้างอิงก็ชื่อ class นะครับ ตามด้วยตัว parameter ได้เลยนะครับ ชื่อว่า global variable data นะครับ อ่าโทษที global app data นะครับ เดี๋ยวเรามาที่ในส่วนของ อี พี ตรงนี้ปุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นหน้าของตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวผมแก้เป็น เจ็ดหกหนึ่ง เอ ก่อนนะครับ A นะครับ แล้วหลังจากที่มีการกดปุ่ม next นะครับ ก็จะมีการเซฟนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย เราจะเซฟ global variable เนื่องจากว่าตัว open table เนี่ยไม่ได้ return เข้ามานะครับ เดี๋ยวผม copy model เข้ามาใช้ด้วยนะครับ โมเดล ในส่วนที่เป็น library ตัวโมเดลนะครับ เจ็ดห้า เนี่ย เดี๋ยวเอา เจ็ดหก ด้วยแล้วกันนะครับ copy เจ็ดหก นะครับ ตรงนี้ เจ็ดห้า เดี๋ยวเรา replace เป็น เจ็ดหก นะครับ เจ็ดหก replace นะครับ แล้วก็ส่วนในส่วนที่เป็น เจ็ดห้าหนึ่ง เอ นะครับ อ่า โทษที เจ็ดหกหนึ่ง เอ นะครับ ตรงนี้มีการ import ตัว เจ็ดห้า เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราเป็น เจ็ดหก นะครับ ครับผม สาเหตุที่ผมต้องการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตัวโมเดลตัวนี้ครับ มันจะมีการเซฟ Data เข้าไปชื่อ Service ว่าตัว Open Table นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเซฟ Global Variable ไว้ในนี้เลยนะครับ ซึ่งตัว Table Number เนี่ยรับค่ามา แล้วก็ Order Number เนี่ยถูกเจนตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ มันไม่ใช่ asynchronous นะครับ ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปใน Global Variable ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบหก set global variable data นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็น global app จะไม่เจอนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ import เข้าไปนะครับ อ๋อ เจอได้ไง มันคนละตัวกันนะครับ เดี๋ยวเรา import เข้าไปก่อนนะครับ เราก็จะ import ตัว singleton class เข้าไปนะครับ import ตัวนี้จะอยู่ที่ backslash backslash singleton นะครับ แล้วก็มีไฟล์เดียว global app data จบด้วย semicolon นะครับ ตรงนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ Share variable นะครับ in app นะครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบหก ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะประกาศรับเอาค่าตัวนี้มาใช้ได้แล้วนะครับ ก็เป็น global app data นะมาแล้วนะครับ global ขึ้นต้นด้วยตัวเล็กนะ app data ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็จะมีในส่วนที่เป็น table number นะครับ ตรงนี้ตัวแปรรับมานะครับ table number ก็ส่งเข้าไปเก็บเลยนะครับ แล้วก็ global app data นะครับ order number นะครับ เรามีการเตรียมค่าไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันจบนะครับ ตรงนี้ข้อมูลถูกเซฟไปในแชร์ ตัวแปรแชร์ global variable แล้วนะครับ จะเห็นได้ได้ทั้งแอปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่กด next ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการเซฟตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็เราก็ไปจัดการ เราก็ทำการ redirect หน้าเลยได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องสนใจเพราะเดี๋ยวฟังก์ชันเนี่ยเซฟให้แล้วนะครับ ก็เป็น เจ็ดหกหนึ่ง เอ นะครับ ตรงนี้เราสั่ง redirect เลยนะครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบหก สั่ง redirect เลยครับ redirect นะครับ โอเค โค้ด redirect เนี่ยเราทำบ่อยนะครับ ในส่วนของ main เวลากดปุ่มนะครับ เดี๋ยวเรา copy โค้ดมานะครับ ก็เป็นตั้งแต่ navigate นะครับ ถึงตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เข้ามาที่ในส่วนที่เป็น หกหนึ่ง เอ นะครับ ตรงนี้ redirect ปุ๊บ เราก็ใช้โค้ดนี้เลยนะครับ ปุ๊บ หกหนึ่ง พอดีเลยนะครับ หกหนึ่ง เอ พอคลิกปุ๊บ ก็จะไป หกหนึ่ง เอ นะครับ สังเกตว่าไม่ได้มีการ pass parameter อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ หกหนึ่ง บี นะครับ อ๋อ โทษที ไปที่ หกหนึ่ง บี นะครับ ไม่ใช่ หกหนึ่ง เอ หกหนึ่ง บี ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ คลิกนะครับ แล้ว import เข้าไป เดี๋ยวผมเป็น reference ผ่านแล้วกันนะครับ ตรงนี้ dot dot โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไปที่ หกหนึ่ง บี นะครับ พอมันมาที่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ ว่ามันไปที่หน้า หกหนึ่งยังนะ หรือยังนะครับ มาที่หน้านี้นะครับ เป็น หกสามหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราแก้เป็น เจ็ดหกหนึ่ง นะครับ หกสามหนึ่ง เป็น เจ็ดหก เจ็ดหกหนึ่ง บี นะครับ Make order นะครับ ตรงนี้แก้ดูแก้ตามแก้แล้วนะครับ เจ็ดหกหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น make order สิบสี่ รายการนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวตัวแปรเนี่ยเราเตรียมไว้แล้วนะครับ ตัว table number แต่เดี๋ยวเราจะรับค่ามานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอคอมเมนต์สองตัวนี้เลยนะครับ คอมเมนต์ แล้วก็เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบหก เนี่ย เดี๋ยวเราใส่ค่า global เข้าไปนะครับ Get value from global variable นะครับ ตรงนี้อยู่ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า หนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็ uncomment มันนะครับ ไฮไลท์ตรงนี้นะครับ control slash uncomment นะครับ ตรงนี้ก็เป็น global app data นะครับ เหมือนเมื่อกี้ที่ตอนที่เราใส่ค่าลงไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอ่านค่ามาใช้นะครับ global app data dot order number แล้วกันนะครับ โทษทีครับ ต้องเป็น table number นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราก๊อปมาก่อนนะครับ global app data dot table number เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราส่งเราอ่านค่า table แล้ว แล้วเราก็เอาค่า table มาโชว์ที่ตรงนี้ ศูนย์ศูนย์เก้า แล้วนะครับ มันต้องเปลี่ยน แต่ว่าไม่มี order อยู่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ order เข้าไปด้วยนะครับ ตรง order ตรงนี้แล้วกันนะครับ order number ปุ๊บ ตัวแปรใส่ dollar sign เข้าไปตรงนี้นะครับ ขอใหญ่นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า order number แล้วนะครับ อ๋อ เนื่องจากตรงนี้ไม่ต้องมีวงเล็บแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มี dot นะครับ order number เรียบร้อยนะครับ order number ต้องขึ้นมา แต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีการยังไม่เซฟค่านะครับ ก็เลยยังไม่ขึ้นอะไร เดี๋ยวเราลอง back ดูนะครับ กด next นะครับ เซฟปุ๊บ ตอนนี้สังเกตว่าตัว order ตรงนี้เป็น ยี่สิบ แล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกตัว order number เนี่ยยังไม่ขึ้นนะครับ order number หรือว่าขึ้นแล้วแต่ว่ามันมีพื้นที่ไม่พอนะครับ เดี๋ยวลองดู customer name เดี๋ยวเราไว้ customer name เอาไว้ด้านซ้ายแล้วกันนะครับ เออด้านขวานะครับ จะได้มีพื้นที่โชว์ order number นะครับ order number สังเกตว่าขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น สามสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวดูใน database นะครับ ตัว Database นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะ Firebase นะครับ ก็มานิดนึงจะได้ดูคู่กันไปนะครับ ว่ามันทำงานได้จริงนะครับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นการส่งพารามิเตอร์เฉยๆนะครับ ก็ตรงนี้ e ตรงนี้เราเป็นโปรเจกต์เป็น ซี หนึ่ง นะครับ ที่เราเซฟ Data เข้าไปนะครับ หกสิบเจ็ด Order เดี๋ยวผมจะลบตัว Table นี้ออกเลยนะครับ Delete Collection นะครับ อี เอ็ม อ๋อ ผมแก้เป็น หกสิบ อี พี ที เอ็ม หกเจ็ด Table เมื่อกี้เหมือนเป็น เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวเป็น หกสิบเจ็ด งงๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเซฟเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบหก ดีกว่าครับ ตอนเซฟเราจะได้ไม่งงนะครับ เดี๋ยวไปที่ตัวโมเดลที่เมื่อกี้เราทำไว้นะครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบหก โมเดลนะครับ แล้วก็ตัวนี้จริงๆ อี พี ที่แล้วผิดนะครับ ต้องเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ ไม่รู้มาจากไหนนะครับ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้า นะครับ ตรงนี้ ปุ๊บ พอเซฟไปที่ เจ็ดสิบห้า เนี่ย Database ต้องขึ้นนะครับ เดี๋ยวเปิด Database ไป ปุ๊บ back นะครับ กด next นะครับ เจ็ดสิบห้า ต้องขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับ มันไม่ขึ้นนะครับ นะครับ ผมลองเซฟตรงนี้ก่อนนะครับ ปุ๊บ มันต้อง call เจ็ดสิบหก นะครับ ตรงหน้า เจ็ดสิบหก ตัวนี้ ขอลองอีกทีนะครับ Table ยี่สิบ มาแล้วนะครับ อ้อ บางทีการสร้าง Table ใหม่เนี่ยต้องกด refresh หนึ่งทีนะครับ แต่ว่าตอนที่ real time data เนี่ยมันเห็นทันทีนะครับ เจ็ดสิบหก มาแล้วนะครับ Table เจ็ดสิบหก order มาแล้วนะครับ ตัว order มี สาม ตัวนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปถ้า add ขึ้นมาเนี่ยสังเกตนะครับปุ๊บ กดถัดไป order เป็น ยี่สิบแปด ทำไมมาช้า order ยี่สิบแปด ตรงนี้มาแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่เห็นมี order ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า นะครับ โทษทีบอกผิด order ยี่สิบแปด มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกดอีกนะครับ มันต้องมาทันทีนะครับ order หกสิบเก้า มาแล้วนะครับ ตรงกันนะครับ table ยี่สิบ นะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะได้เพียงเท่านี้นะครับ สอนวิธีการ transfer data นะครับ จุดที่หนึ่งก็คือ app data เนี่ยประกาศตัวแปรเข้าไปนะครับ order กับ table นะครับ ตรงนี้เป็น code pattern นะครับ อาจจะ copy ไปใช้ได้ครับ เพื่อแชร์ data ทั้งแอปนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นการเซฟตัวโมเดลเป็นการเซฟนะครับ ตรงนี้เป็นการเซฟ Data เข้าไป โทษทีครับ ตัวโมเดลเนี่ยมันจะ call ตัว มันจะมีการ save Data เข้าไปตรงนี้นะครับ อี พี เจ็ดสิบหก ตรงนี้เดี๋ยวผมโน้ตไว้ปึ๊บ เราก็จะมีการ set Data ไว้ที่ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับตัว order number เนี่ยมันถูก gen ไว้ตั้งแต่ตรงนี้มาเลยเอามาใช้หน้านี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดบังเอิญว่าเราให้ตัวระบบเนี่ย gen order number ให้เนี่ยตรงนี้เป็น async นะครับ บางทีโหลดหน้านี้มาเนี่ย order number อาจจะยังไม่ขึ้นได้นะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะเราเซตไว้แล้วนะครับ ครับผมวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแชร์โค้ดแล้วก็ Copy ข้อมูลบางส่วนเนี่ยตั้ง ยู ไอ หรือ Source Code เนี่ยไว้ใน PowerPoint ไว้ให้นะครับ ถ้าดาวน์โหลดที่ GitHub เนี่ยดาวน์โหลดจากเว็บตรงนี้นะครับ ตัว PowerPoint เนี่ยก็จะอยู่ที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ครับผม ยังไงก็วันนี้เท่านี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ